สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal เซอร์เบียเปิดตัวรถถังหลักแบบใหม่ ก็คือ M แปดสิบสี่ A S หนึ่ง รุ่นปรับปรุงใหม่ โดยเจ้ารถถังหลักแบบ M แปดสิบสี่ ของเซอร์เบีย มีพื้นฐานมาจากรถถังหลักแบบ T เจ็ดสิบสอง M ของรัสเซีย แบบรุ่นส่งออกของอดีตสหภาพโซเวียต ซึ่งผลิตมาตั้งแต่สมัยอดีต โดยรถถังใหม่ของเซอร์เบียนะครับก็คือ M แปดสิบสี่ A S หนึ่ง ก็มีการปรับปรุงหลายอย่าง ก็มีการติดตั้งทั้งเกราะอุปกรณ์ป้องกัน และก็สายพานใหม่รวมไปถึงการติดตั้งปืนใหญ่ โดยทางเซอร์เบียนะครับมั่นใจว่ารถถังหลักแบบ M แปดสิบสี่ A S หนึ่ง รุ่นปรับปรุงนี้นะครับจะเป็นรถถังชั้นนำของทางยุโรปเลยก็ว่าได้ ด้วยความมั่นใจของเซอร์เบียเองนะครับ ถ้าเราเห็นในภาพเราก็จะมองเห็นว่ารถถังหลักแบบ M แปดสิบสี่ A S หนึ่ง เนี่ยหน้าตาคล้ายๆกับรถถังรัสเซียเลย แทบจะเหมือนกันอย่างกับแกะครับเพราะต้นแบบก็เป็น T เจ็ดสิบสอง M มีความน่าเกรงขามนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอว่า ตอนนี้ทางเซอร์เบียก็ได้มีการปรับปรุงรถถังของตัวเอง ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น หากถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ